สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาทดสอบปืนสั้นอัดแก๊สมือสองอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับ Army R สิบเจ็ด นะครับ มาดูกันนะครับ เปิดกล่องมานะครับ จะเจอกับตัวปืนนะครับ มีคู่มือนะครับ นี่นะครับ ตัวปืนตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตัวปืน เห็นไหมครับ ยิงล่องลึกมาเลย สวยงาม ชัดเจนดีมากนะครับ สไลด์นะครับ แทบไม่มีรอยเหมือนกันตัวนี้ นี่ แมกกาซีนนะครับ ใหม่ๆเลย ศูนย์หน้านะครับ เป็นแต้มสีนะครับ ชุดท่อนะครับ มีลูกสูบนะครับ โอเคเนาะ ชุดท่อนะครับ สภาพสวย แทบไม่มีรอยเห็นไหม ตัวเขี้ยวท่อนอกก็ไม่หักนะครับ แทบจะเหมือนใหม่นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ก็การทดสอบนะครับ ก็จะไม่ใช้กระสุนนะครับ จะยิงเปล่าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ชุดด้านไกล โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เติมแก๊สนะครับ นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าน่าสนใจตัวนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ